สวัสดีครับ หัวตัดนะครับ ยาวประมาณ 14-15 นิ้วนะครับ ยืดเหล็กได้เท่านี้นะครับ สัน 4 มิลนะครับ ประมาณ 4 มิลถึง 5 มิลนะครับ ทดสอบคมมีดครับ เปิดคมหวานๆนะครับ ด้ามไม้ประดู่พันเชือกนะครับ ลดแรงสะท้อนนะครับ แกะเชือกใช้งานได้นะครับ เปิดคมแบบหวานๆให้แล้วนะครับ ใช้งานสบายนะครับ นี่นะครับ ทดสอบการทำงานหนักครับ ทดสอบอย่างเดียวคือฟันท่อนไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ให้มันรู้ว่างานหนักก็รับได้นะครับ พวกนี้นี่เอาไปฟันต้นไผ่ฟันเถาวัลย์ฟันอะไรเงี้ยดีนะครับ แต่ผมเทสหนักๆเลยนะครับ ดูการกินเนื้อไม้นะครับ มีดผมนี่ทดสอบหนักอยู่แล้วครับ ว้าเหนื่อยเลยครับ ดูการรักษาคมมีดนะครับ ฟันมาจะรักษาคมดีไหมนะครับ คมยังหวานเหมือนเดิม นะครับ ขอบคุณครับ ทุกเล่มนะครับ ใช้งานสบายๆนะครับ รีวิวแล้วพวกนี้จะเลอะนะครับใบ